นิทานเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับต้นฉบับแต่อย่างใด ต่อไปคือเจ้าเงาะกับรจนา EP 3 เปิดเผยต่อหน้าพระราชา หลังจากที่รจนาได้รู้ความจริงว่าเจ้าเงาะคือพระสังทองนางก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะพาเขากลับไปยังวังเพื่อแสดงให้พระราชาพระบิดาของนางเห็นว่าผู้ที่นางรักนั้นมิใช่คนธรรมดา เมื่อทั้งสองเดินทางถึงพระราชวังผู้คนต่างพากันตกใจที่เห็นรจนาเดินเคียงข้างเจ้าเงาะหลายคนหัวเราะเยาะและพากันซุบซิบว่า นั่นน่ะหรือคนที่นางรจนาหลงรัก แค่ชายป่าผิวดำคล้ำหน้าตาประหลาด ฮ่าฮ่า เหล่าขุนนางบางคนถึงกับขอให้พระราชายุติความสัมพันธ์ของนางกับเจ้าเงาะ เพราะเห็นว่าไม่เหมาะสม พระราชาเองก็ตกตะลึงพระองค์เอ่ยด้วยเสียงเข้ม รจนาลูกรักเหตุใดเจ้าจึงพาชายผู้นี้เข้ามาในวัง เจ้ารู้หรือไม่ว่าศักดิ์ศรีของเจ้าคือราชธิดา รจนาแม้จะหวั่นไหวแต่ยังคงยืนหยัด เสด็จพ่อเพคะเขาอาจไม่งามตามสายตาใครแต่จิตใจเขากลับสูงส่งยิ่งกว่าผู้ใดที่ข้าเคยพบข้าเชื่อในความดีของเขา พระราชาทรงนิ่งอึ้งก่อนจะกล่าวขึ้น หากเจ้าว่าชายผู้นี้ดีจริงก็ขอให้เขาแสดงฝีมือหรือทำบางสิ่งที่แสดงว่าเขาคู่ควรกับราชธิดา พระราชาตรัสเช่นนั้นเพื่อทดสอบใจมิได้ต้องการไล่เจ้าเงาะออกไปโดยสิ้นเชิง พระสังยิ้มอย่างสงบเขาก้าวออกมายืนต่อหน้าทุกคนแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก หม่อมฉันยินดีทำตามพระบัญชาแต่ขอให้ฝ่าบาทประทานขันน้ำสะอาดหนึ่งใบกับหญ้าแห้งกองหนึ่ง ทุกคนพากันสงสัยแต่พระราชาก็สั่งให้จัดเตรียมตามที่ขอเมื่อได้ของครบพระสังจึงหยิบขันน้ำขึ้นมาและเอ่ยมนต์เบาๆพร้อมสาดน้ำไปรอบตัว ทันใดนั้นแสงเรืองรองสาดส่องไปทั่วบริเวณท่ามกลางสายตาผู้คนร่างของเจ้าเงาะค่อยๆแปรเปลี่ยนกลับเป็นพระสังทองรูปงามสูงสง่าสวมอาภรณ์สีทองดั่งเทพอวตารข้าวของที่เป็นหญ้าแห้งกลับกลายเป็นทองคำกองโต ทุกคนในวังตกตะลึงถึงกับคุกเข่าลงพระราชาเองก็ทรงเบิกพระเนตรกว้างก่อนจะลุกขึ้นจากบัลลังก์ ท่านคือพระสังทองในตำนานผู้มีวิเศษในกายใช่หรือไม่ พระสังย่อเข่าลงแล้วกล่าว ใช่พะยะค่ะหม่อมฉันซ่อนตนในคราบเจ้าเงาะเพื่อค้นหาผู้หญิงที่รักด้วยหัวใจจริงและรจนาก็คือผู้ที่ข้าตามหา พระราชาน้ำตาคลอพระองค์ยิ้มและกล่าวว่า ชายใดจะคู่ควรกับรจนาได้เท่าท่านอีกข้ายินดีอภิเษกเจ้าให้เป็นราชบุตรเขยในวันนี้เลย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของผู้คนพระสังและรจนาก็ได้มั่นหมายกันอย่างสมศักดิ์ศรีความรักที่เริ่มจากดอกไม้หนึ่งดอกในป่าใหญ่ได้เบ่งบานกลายเป็นดอกไม้แห่งวาสนาในวังหลวง แต่เรื่องราวยังไม่จบ EP 4 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อศัตรูจากอาณาจักรอื่นไม่พอใจและมุ่งหมายจะทำลายพระสังและรจนา ไว้พบกันตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ